ซื้อวันนี้ฟรีปลอกหมอน 2 ใบค่ะทุกคนค่ะยังไม่พอนะ วันนี้ยังมี flash sale ลดราคาให้อีกถูกและคุ้มมากๆเลย ใครที่ซื้อวันนี้รีบๆเลยจ้ะพี่จ๋าโปรดิบดีมากๆเลยเดี๋ยวขอแกะให้ดูนะ ว่าเนื้อผ้าเนี่ยสวยมากลายน่ารักมาก นี่ขนาดเป็นผ้าคลุมขนาด 8 ฟุตนะคะ ทุกคนค่ะมีลาย 2 ด้าน ด้านหน้าและด้านหลังค่ะทุกคน แล้วปลอกหมอนก็คือน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะ เนื้อผ้าดิบดีมาก อันนี้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะ ทุกคนค่ะ เย็นห่มสบายนะคะ เป็นทั้งผ้าคลุมเตียง แล้วก็เป็นทั้งผ้าห่มได้ด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ลายสวยลายน่ารักมากนี่นะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากจริง ๆ อันนี้คือลายข้างหน้านะคะ ทุกคนค่ะ นี่ลายข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นอีกลายหนึ่งนะทุกคน สวยมากและนี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือลายข้างหลังนะทุกคนนะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ ทุกคน ใครอยากได้นะคะ รีบๆมาจัดกันให้ทันนะคะ พี่คะดีดีสวยแบบนี้นะคะ นานๆทีเขาถึงจะมาจัดโปรลดราคานะคะ ซื้อวันนี้ค่ะพี่คะแถมฟรีปลอกหมอนให้ 2 ใบนะคะ ปลอกหมอนนี้เลยค่ะทุกคนสวยมากแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่ ๆ แบบนี้ได้ด้วยค่ะทุกคน ใครอยากได้นะรีบๆมาจิ้มกันได้ทันค่ะ